เน่ก็ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก ๆ เลย ตั้งแต่อนุบาลนะคะ ตั้งแต่อนุบาล2อนุบาล3อะไรอย่างเงี้ยมีใครแบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบเข้าร่วมตลอด พ่อเขาก็เคยถามว่าเราอะอยากเป็นอะไร พอเราบอกว่าเราอยากเป็นนักร้อง แล้วเขาก็แบบ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยแบบไม่แบบไม่ชอบให้เราเป็นนักร้อง คือเขาไม่อยากให้เรามาเน้นทางเนี้ยก็แบบพยายามร่วมกิจกรรมไปแข่งประกวดนู่นนี่นั่นอ่ะ หนูก็แอบพ่อเรียนอาจพ่อเรียนมาประมาณหนูเริ่มเรียนร้องเพลงตั้งแต่ม.3ขึ้นม.3หรือเปล่าไม่แน่ใจก็ประมาณนั้นนะคะ แล้วพอหนูก็มาสมัคร AF ปุ๊บ สมัคร AF ก็ ผ่านปุ๊บตอนผ่านหนูยังไม่ได้บอกพ่อนะหนูผ่านเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูอยากทำให้แบบ เราสำเร็จอะเราถึงแบบ จะได้เปลี่ยนเขาได้อะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ติด AF ปุ๊บหนูก็ยังกะจะยังไม่บอกนะ คือกลัวแบบโดนบ่นออกจากบ้านก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกะจะรอแบบสมมติติดถึง5คนสุดท้ายค่อยบอก แล้วก็ไม่ได้เพราะมันต้องให้ผู้ปกครองเซ็น
แล้วหนูหวังอะไรจากตรงนี้
หนูก็คือไม่พูดหวังได้ไหมแต่หนูอยากบอกทุกคนที่ทางบ้านด้วยค่ะ ก็ ตอนนี้พ่อหนูก็ยินดีกับหนูแล้วก็ดีใจมากที่หนูติด AF เขาก็เปลี่ยนความคิดไปเลยเขาก็โอเคแล้วแหละแล้วหนูก็จะบอกทุกคนทางบ้านว่า คือ ถ้ามีฝันนะคะเราอยากเป็นแบบนักร้องหรืออยากทำอะไรแล้วพ่อแม่คุณไม่ให้อย่างเงี้ยคือมันแบบ หนูเข้าใจความรู้สึกนะคือมันรู้สึกยังไงคือมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ก็จะบอกว่า คุณต้องทำให้เขาแบบเหมือนเปลี่ยนความคิดเขาอะคุณต้องทำให้ได้
他就是 เนเน่ 郑乃馨。
好，我是 nene 郑乃馨，感谢我的创始人们让我
什
มี梦想，信这个大大的梦想的女孩。谢谢我的爸爸妈妈为我撑腰。
游离在迷幻
超过6年，
迷失在真相咒语
只有我一个人
里，让我跟随谎言慢慢抽
做这个事，但是从
离。
今天现在开始，我有你们了。
我只想温暖着你，就让我和你共享命运。
我有你们了，
你要什么我都
所以我们一起加油吧。
答应，忘我情敌。只好妄想能温暖你，前路就此分岔而行。什么原因没说。